ร่างกายมันบกพร่องอะไรอยู่เนี่ยตนก็ไม่รู้นั่นเองควรจะแก้ไขอย่างไรก็ไม่รู้แล้วปล่อยให้มันบกพร่องไปม,มากๆแล้วบนี้มันก็วิบัติขึ้นมาอันน,นี้ก่อนวิบัติขึ้นมาแล้วกลัวจะแก้ไขได้ก็ต้องกินเวลานานฉะนั้นนักภาวนาเนี่ยมันต้องสำรวจเพ่งดูอัตภาพร่างกายนี่ทุกส่วนเลยอะ่ะ ม,ม,มันมันมันวิบัติตรงไหนมันไม่ดีตรงไหนถ้าเราเพ่งดูอยู่แล้วมันเห็นมันรู้มันเป็นอย่างนั้นกายกับใจมันเนื่องกันก็เพราะฉะนั้นแหละพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้เราปฏิบัตทททิทั้งทางกายทั้งวาจาทั้งจิตใจ พร้อมๆกันไปเพราะมันเนื่องกันแต่มันมีใจเป็นประธานนี่การรักษาใจได้ก็ชื่อว่ารักษากายรักษาวาจาได้เหมือนกันเมื่อใจฉลาดแล้วมันก็รู้จักรักษาตัวอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละถ้าใจไม่ฉลาดนี่มันมีความเห็น เอียงไปเอียงมาอยู่อย่างนี้มันมันก็บกพร่องทางกายบริหารอันผู้พูดอยู่นี่นะ่ะก็ได้ถูกมาแล้วจึงได้นำมาตักเตือนซึ่งกันและกันไว้ในที่นี้อันพิจารณาเห็นร่างกายสังขารเ,เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อันใดก็ไม่ใช่ของตัวของตนสักอย่างก็เลยปล่อยเลยทำเลยท้องมันจะผูกอยู่ตั้งสองสามวันก็ปล่อยให้มันผูกอยู่นั้นมไม่คิดปรับปรุงให้มันเดินเป็นปกติในส่วนก็เกิดโรคเล็บชงเล็บชาขึ้นมาอย่างนี้นะเพราะมันถืออนัตตาเกินประมาณ ถือว่าไม่ใช่ของตนเราก็เลยไม่เหลียวแลมันเลยมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันคราวนี้มันก็ได้รับความลำบากมากแล้อือตนยังไม่ทันตายแต่ว่าร่างกายนี่มันบอบช้ำเต็มทีแล้วมันจะตายมันก็ไม่ตายแบบนี้นี่นี่มันก็ทำให้ได้สเสวยทุกขเวทนามากนั่แหละโรคภัยไข้ขเจ็บของคนเรานี่นะ บางทีมันก็ไม่ได้เกิดจากกรรมจากเวรในอดีตทนหลังก็มีมันบกพร่องทางกายบริหารเรียกว่าบริหารร่างกายไม่ไม่ถูกต้องหรือไม่คิดบริหารร่างกายเสียเลยอย่างนี้นะมันก็เป็นเหตุให้โรคภัยไข้เจ็บเปียเบียนร่างกายนี้ได้อันอย่างนี้นี่มีทางรักษาหายได้ พอรักษาถูกช่องทางมาแล้วมันก็หายได้ถ้าเป็นโรคกรรมโรคเวียนจริงๆแล้วนั่นรักษาอย่างไรก็ไม่หายเมื่อมันสิ้นกร,รมสิ้นเวรนแล้วมันหายไปเองมันอันนั้นแต่กร,รมเวรบางอย่างมันก็ให้ผลไปจนถึงวันตายนู่นก็มีบางอย่างมันก็ยังมันให้ผลไปช่วระยะหนึ่งยังไม่ทันหมดอายุสังขาร มันมันหมดกรรมหมดเปนะ็นั้นไปก็มีเรื่องของกรรมวิบางเป็นอย่างนี้สำหรับผู้ที่ภาวนาพิจารณาเห็นสังขารร่างกายนี่เป็นของรักษาได้ยากเช่นนี้นะก็จะเกิดทิพิทาโคามเบรน่ายขึ้นมาเพราะว่า เมื่อมีร่างกายน,นี้มาแล้วมันต้องประครบประงมมันทุกสิ่งทุกอย่างถึงจะประครบประงมมันอย่างไรๆก็ตามถึงคราวมันจะวิบัติมามันก็วิบตัติไปมันไม่อยู่ในบังคับบัญชาของผู้ใดอย่างนี้หละผู้มีปัญญาทั้งหลาย พิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วก็ถึงได้เบื่อหน่ายมันมการเบื่อหน่ายด้วยปัญญานี่เนะี่ยมันจะเป็นทางหลุดพ้นไปจากรูปจากนามอันนี้ได้ถึงว่าหลุดพ้นไปได้ไม่ได้ก่อนหลุดพ้นไปเด็ดขาดไม่ได้แต่มันก็หลุดพ้นไปจากความเป็นมนุษย์ ได้ไปเป็นเทวดาอย่างที่เคยพูดมาแล้วนั่นแหละถ้าบุญกุศลแรงมันก็พ้นจากความเป็นมนุษย์นี้ไปเป็นเทวดาเมื่อไปไปเป็นเทวดาก็มีความสุขสูงไปกว่านี้เป็นมีความสุขยาวนานไปกว่านี้นเป็นอย่างนั้นมันขึ้นอยู่กับการฝึกจิตใจนี่ ให้มันเกิดความละเอียดปันนิดเข้าไปโดยลำดับนี่นะอันนี้แหละมันทำให้ออความเกิดความเป็นอยู่ในที่นั้นๆน่นะได้มีความสุขอันละเอียดสุขขุมไปโดยลำดับกันมันขึ้นอยู่กับการฝึกกิจนี่นะถ้าหากว่า การฝึกฝนจิตนี่ไม่ละเอียดพอทำสมาธิก็ะสมาธิหยาบหาบมัวมัวไม่ผ่องใสยอย่างนี้นะเวลาไปเกิดในภพในชาติต่อไปก็ภายในจิตใจของผู้นั้นก็ไม่สว่างสวยัยก็เป็นม,มัวมัวไปเหมือนกันนะเพราะว่าใจดวงเดียวนี้ไปเกิดที่ไหนก็ดี แล้วสถานที่อยู่ก็ไม่ผ่องใสเพราะว่าบุญกรรมที่มันเกิดจากดวงกิจอันนี้นะมันเป็นกรรมที่ไม่ไม่สะอาดพอนั่นแหละนี่ว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั้นมันมันเป็นอย่างนี้แหละอืมผู้ได้ทำกรรมมันใดไว้กรรม,มนั้นมันก็ไปตกแต่งให้อย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราผู้ใดทำความเพียรทางใจชำระใจผ่องใสได้แต่ว่ากิเลสก็ยังไม่หมดล็อกแต่มันกิเลสถักเบาบางออกไปมากนี่นะถ้าไปเกิดเป็นเทวดาอย่งนี้ก็เป็นเทวดาที่มีรัศมีรังสีสว่างสวัยมากเนี่ยมันมันออกไปจากดวงกิดดวงนี้เพราะว่าการทำจิตให้ผ่องใสเนี่ยมันเป็นบุญกุศล อย่างหนึ่งเรียกว่าเป็นบุญกุศลอย่างอยู่ในเกณฑ์สูงแต่ไม่ใช่สูงสุดดังนั้นมันถึงมีรัศมีรังสีสว่างสวัยดีอนุภาพแห่งบุญกุศลนี่แหละดังนั้นทุกคนให้พึงทำจิตใจของตนให้ห่อ่งใสให้เบิกบาน อย่าให้ใจของตนเศร้ามองขุนมัวด้วยเรื่องไม่ดีไม่งามต่างๆที่ร่วงมาแล้วอย่าไปยึดเอามันมาไว้เรื่องผิดหวังสมหวังอะไรก็ตามแนละเมื่อมันร่วงมาแล้วนะมันก็ถ้ามันแล้วไปเลยอย่าไปคำนึงหามันให้กำหนดเอาปัจจุบันนี่อย่างเดียว บคนผู้มีใจเศร้าหมองก็เพราะว่านึกถึงเรื่องอดีตที่ล่วงมาแล้วเป็นที่เป็นเรื่องไม่ดีบ่อยๆเข้าก็ใจก็เศร้าหมองเข้าไปอันนี้ถ้าหากว่าเรากำหนดเอาปัจจุบันนี่เป็นอารมณ์แก้ไขอารมณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี่ให้มันตกไปความรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ขึ้นในปัจจุบันนี่ แล้วก็สอนใจให้รู้เท่าเอาความเป็นสุขเกิดขึ้นมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันความสุขนี่นะความเป็นทุกข์เกิดขึ้นก็ไม่เที่ยงเหมือนกันมันเป็นทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วระยะแล้วมันก็ดับไปทุกข์นั้นนะแล้วสุขก็เกิดขึ้นมาแทนเอาสุขตั้งอยู่ได้ชั่วระยะหนึ่งความสุขนั้นก็ดับไป ความทุกข์ก็เกิดขึ้นมาแทนก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละสังขารทั้งพวงเหล่านี้นะแต่และที่นี้เมื่อผู้ใดฝึกใจให้เข้มแข็งเด็ดเตี่ยวไม่วันไหวไปตามสุขและทุกข์นั่นนั่นใจผู้นั่นก็ย่อมเบิกบานผออ่องใสมันเป็นอย่างนั้นการที่จิตจะเบิกบานผ่องใส ก็เพราะไม่หลงยินดีนยินรายไปตามสุขตามทุกข์ที่เกิดขึ้นในกายกับจิตอันนี้นะเราฝึกจิตใจอย่างนี้เนี่ยไปเรื่อยๆให้พากันเข้าใจทำอย่างไรใจเราจะตั้งมั่นจะเข้มแข็งจะไม่วันไหวต่อสุขต่อทุกต่อเรื่องดีเรื่องชั่วต่างๆในโลกนี้นะแล้วก็ฝึกเข้าไป แต่อย่างที่ว่ามาแล้วนะ่อย่าไปลืมความสุขก็ดีความทุกข์ก็ด,มกกดีมันไม่ใช่เป็นของเที่ยงยั่งยืนอะไรถ้าถ้ามันเป็นของเที่ยงวะถ้าทุกข์เกิดขึ้นอย่างนี้มันก็ทุกอยู่เรื่อยไปสิคนเรานะมันก็ต้องบ่นทุกกันอยู่ตลอดเวลาไปอย่างนั้นแหละแต่นี่มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะอย่างว่า ทุกเกิดขึ้นจากความเจ็บความปวดต่างๆโมนี่ถ้าหากว่าเราเรับประทานยาไปเสียร่างกายส่วนที่มันวิบัตินั้นมันระง,งับไปด้วยยานั้นเช่นนี้แล้วไอ้ความรู้สึกเป็นทุกข์นั้นมันก็หายไปตามกันเ,เป็นอย่างนี้แหละถ้าหากว่าความวิบัติของร่างกายนั้นแก้ไขไม่ตก มันก็ต้องรู้สึกเป็นทุกข์ไปก่อนพอแก้ไขมันตกเมื่อใดมันก็ความทุกข์ใจอันนั้นมันก็ดับไปตามกันความรู้สึกเป็นทุกข์นั้นนะมันก็ดับไปถ้าหากว่ามันโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนไม่หายเสียเลยมันก็มันก็รู้สึกสัมผัสเป็นทุกข์ไปอยู่นั่นไปแต่ถ้าจิตรู้เท่าแล้วไม่วันไว้ไปตาม เช่นนี้จิตก็ไม่เป็นทุกข์ทุกข์แต่ขันห้าเท่านั้นเองนะอือันนี้แหละการปฏิบัตินี่มันต้องให้รู้อย่างนี้ให้รู้ว่าใจตนไม่เป็นทุกข์ให้รู้ว่ามันเป็นทุกข์แต่ขันห้าคือมันแปรปวนมันวนไว้ไปมาต่างๆนั้นละ,นนล,ะลักษณะอย่างนั้นเดี๋วลัณะลักษณะห่งความทุกข์ของร่างกาย ถ้าใจไม่วันไหวแล้วทุกทางใจก็ไม่มีใจจะเป็นทุกข์ก็เพราะใจวันไหวนัเนี่มันต้องเข้าใจอย่างนี้เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วมันก็เป็นเหตุให้พ้นทุกข์ไปได้ตามกำลังตามกำลังปัญญาตามกำลังขันติความอดทน จะพึ่งมีผู้มีปัญญาทุกข,ขุมลุ่มลึกผู้นั้นก็เอาชนะทุกข์ได้มากเรื่องอย่างนี้นะมันก็ขึ้นอยู่กับปัญญาเลยถ้าไม่มีปัญญาสอนจิตให้รู้เหตุรู้ผลของความทุกข์เหล่านี้แล้วจิตนี้มันก็จะอดทนไม่ไหวพราะมันรู้ว่า ขันห้านี่ไม่อยู่ในบังคับบัญชาของตนไม่ได้มีอยู่ในตนตนก็ไม่ได้มีอยู่ในขันหานี้เมื่อรู้ชัดอย่างนี้แล้วเมื่อขันหานี้วิบัติแปรปรวนไปจิตก็ไม่วันไหวไปตามเ,ออเพราะมันรู้ว่าไม่มีอยู่ในตนนี้ขันหานั้นนะนั่นนะบางคนก็อาจจะว่าเอา้าถ้าไม่มีอยู่ในตนทำให้มันจึงได้รู้สึกอยู่อย่างนี้ ทำไมมันจะมากระทบกระทั่งกับจิตอยู่นี่อัน,นอันนี้หมายความว่าจิตนี่มันหลงมาเกิดมาอาศัยอยู่กับขันหานี่แล้วเพราะกรรมมันมาตกแตง่งกรรมมาตกแต่งให้แล้วกรรมมันมาผูกมัดให้ติดกันอยู่นี่นะไปก่อนเรื่องมันนะ่ะมันเป็นยังนทีนี้เมื่อจิตนี้ได้รับการฝึกฝนอบรม ให้สงบให้เข้มแข็งตั้งมั่นลงไปแล้วมันรู้แจ้งในสังขารอันนี้ตามเป็นจริงไม่ถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของของเราแล้วอย่างนี้เ,ออเหตุปัจจัยที่จะให้จิตเป็นทุกข์นั้นมันก็ดับไปอย่างนี้แหละแต่ดับไปแล้วมันก็ยังรู้สึกเป็นทุกข์อยู่รู้สึกเป็นทุกข์แต่ว่าใจมันหักไม่เป็นทุกข์ใจหักไม่วันไว อาการที่ใจไม่วันไหวนั่นแหละถือว่าใจไม่เป็นทุกข์แต่รู้จักทุกข์อยู่เนอฟังเอาให้ดีมันเป็นอย่างนั้นเรื่องของเรื่องนะผู้ที่ไม่มีปัญญาไม่ภาวนาไม่ทําใจให้สงบแล้วทําใจไม่ได้อย่างนั้นาอขันห้าวิบัติแปรปวนลงไปกระทบกับจิตจิตก็วันไหวไปตามยับยัง้งจิตไว้ไม่ได้เลย เกิดความเศร้าโศกเสียใจพิไรล,ลำพันธ์ต่างๆนัานาดิ้นลนกระสับกระส่ายอย่างนี้นะนี่ได้ชื่อว่าทุกข์ทางกายทุกข์ทางใจอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นผู้ใดมารู้ชัดว่าไอ้ใจจะไม่เป็นทุกข์ได้ก็เพราะมีความเพียรเพ่งดูขันหา้าอน อันนี้จนว่ารู้แจ้งตามเป็นจริงแล้วปล่อยวางไว้ตามสภาพของมันอันนั้นแหละมันถึงจะไม่เป็นทุกข์ทางใจอันนั้นนี่เมื่อรู้แนวทางอันนี้แล้วก็เอาสี่ทำความเพียนเพ่งพินิษเข้าไปเมื่อเวลาขันห้านี่มันยังไม่แปลปวนก็เราก็เพ่งดูมันอยู่งั้นแหละเพ่งดูว่ามันจะต้องแปลปวนวันหนึ่งให้ได้แน่นอนนะ มันต้องรู้ร่วงหน้าอย่างนั้นแต่ขณะนี้มันไม่แปรปวนแหละแต่ต่อไปแน่ๆน่มันมันต้องแปลผันวันหนึ่งให้ได้ฉะนั้นเราจะไปนิ่งนอนใจไม่ได้เลยต้องกำหนดรู้เท่าไว้อยู่อย่างนี้เสมอไม่ต้องเผลอเลยมันเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วมันก็ได้ความเบาใจสบายใจ ไม่ต้องกลัวล้มกลัวตายไม่ต้องกลัวโรคภัยไข้เจ็บจะมาเบียดเบียนเอาก็าเรารู้ว่ามันมันหนีไม่พ้นนี่กลัวเท่าไรก็มันก็หนีไม่พ้นดังนั้นไม่กลัวเสียเลยดีกว่าเ,เราต้องสอนตนเข้าไปอย่างนี้ถ้าไปกลัวอย่างนั้นจิตก็เป็นทุกข์หลายแบบนี้เป็น,นยอ,อย่างนั้น ถ้าเราฝึกกิจไม่ให้กลัวให้กล้าหารไม่ให้มันหวันไหวไปตามความแปรปวนของขันห้านั่นอย่างนี้มันก็บันเทาทุกทางใจได้อย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นพึ่งพากันเข้าใจในการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนานี้